มาอีกแล้วกับพี่ เจ บี ในเกม Steal a Brainrot มาเช็คซิวันนี้มีความเป็นมงคลหรือเปล่า อ่า นี่เลย Lucky Block แบบลาวา ต้องออกกาเลโลออกกาล่าถึงจะเป็นมงคลนะผมอ่ะออกกาเลโลออกกาล่าออกกาเลโลออกกาล่าจะปัดจะปัดจะ Brainrot ร่างรวมระแกน combination ตัวซ้ายเนี่ยตัวผู้ ตัวขวาเนี่ยตัวเมีย <laughs> เราเนี่ยจะให้เขาไปอยู่ในตู้ด้วยกันนะครับผม <laughs> ไปไปเลย เข้าไปในตู้จึ๊บอ่าตัวนี้ไปละตัวนี้ไปละอีกตัวหนึ่ง จึ๊บสามสองหนึ่งแทแดนออกมาเป็นน้องร่างรวมจิ๋ว <laughs> ออกมาเป็นน้องร่างรวมจิ๋วนะครับผม <laughs> มันเป็นมุกตลกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูระหว่างน้องร่างรวมจิ๋วกับน้องร่างรวมปกติเนี่ยตัวไหนเขาจะเก่งกว่ากันนะผมอ่ะวางลงก่อนวางลงก่อน พุชน้องร่างรวมจิ๋วเนี่ยเขาจะได้วิละประมาณสิบห้าล้านนะครับผมส่วนน้องร่างรวมปกติเนี่ยเขาจะได้วิละประมาณสิบล้านโอ้โหน้องร่างรวมจิ๋วเนี่ยจะเก่งกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แต่ถ้าตามมุกของเราเนี่ยเราเอาน้องร่างรวมปกติสองตัวเนี่ยไปแลกน้องร่างรวมจิ๋วหนึ่งตัวเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะผมอะในส่วนของเจ้าตู้ Fuse Machine เนี่ยถ้าเราเอาน้อง Brainrot ของเราใส่เข้าไปแบบนี้จึ๊บนี่แต่มันไม่ได้อยู่ในกระบวนการของ Fusion Time เนี่ยมันยังสามารถที่จะขโมยได้อยู่นะครับผมแบบนี้เลยนี่น้องลาวากาสตูโนสตูนิตาตัวเนี้ยเขาอยู่ในตู้แล้วนะผมแต่เขาไม่ได้อยู่ในกระบวนการ Fusion Time เรายกเขาได้ตามปกตินะแบบนี้เลย จึ๊บนี่ขโมยได้ตามปกติครับผมโอ้โห
La vacca Saturno Saturnita.
ช่วงเนี้ยโปรมันเยอะนะผมผมนึกว่า The Flash Sonic อะไรอย่างงี้ฟิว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 โอ้โหหนำซ้ำมันยังบินได้ด้วยโอ้โหมันบินได้ด้วยอะช่วงเนี้ยโปรมันระบาดนะผมวิ่งพล่านเลย <laughs> ล็อกบ้านให้ดีนะครับผมอ่าระมัดระวังกันด้วยผมได้แปลงร่างกลายเป็นน้องแมวตัวจิ๋วนะผมนี่ผมนึกว่ามด <laughs> มันตัวเล็กมากเลยไปดูว่าวันนี้เราจะ steal Brainrot ได้แบบโหดมันฮาหรือเปล่าอ่าช้างมะพร้าวโคโค่ฟานโตเอเลฟานโตประมาณสี่สิบวิไปไปเลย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  ไปเลยผมไปเลยผม ไปเลยนี่เอาไปเลยเข้าไปเลย
Borbaloni Luli Loli.
ประมาณยี่สิบวิผมประมาณยี่สิบวิ เราจะต้องเลาะด้านหลังแล้วก็ไปโผล่ตรงบ้านผมตรงนู้นโอ้ไกลอยู่งั้นแน่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าประมาณประมาณ สิบสิบวิละเราจะยกวิธีที่ห้าผมเจ็ดละเจ็ดละอ่ะใส่บางสามคนนี้ไม่รู้คนไหนแต่น่าจะเป็นเจ้าของบ้านสักคนนะผมไปละ
Coco Fanto Elefanto.
โกโก้ฟานโตเอเลฟานเตอร์ แล้วก็เลาะไป เลาะไปเลย แล้วก็ดูลาดลาวกัน ไม่รู้เขาคือคนไหนนะผม ไปเลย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  ไปแบบนินจาย่องย่องเบาย่องเบา อ่ะใส่คนนี้ไปก่อน ไม่รู้เขาคือคนไหนนะผมออกมาข้างหลังนี่ออกมาข้างหลังนี่ โอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ยจะไม่จะจะอย่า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 ตีผมได้ไหมอย่าตีผมได้ไหมเฮ้ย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 อย่าตีผมเรียบร้อยเฮ้ยจะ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 ปุ๊บปุ๊บจะจะจะ โอ้โห impossible มาจากตรงนู้นอ้อมมาตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้นะโอ้โห
Girafa celeste.
เฮ้ย จิราฟาซิเลสเต้เกิด จิราฟาซิเลสเต้เกิด มา
Girafa celeste.
อย่ามายุ่งนะน้องอย่ามายุ่งนะน้อง
Girafa celeste.
เพลงดาบล่องนภา
Girafa celeste.
จิราฟาซิเลสเฮ้ยจะปาปาอย่านะอย่านะอย่านะ
Girafa celeste. Girafa celeste.
เฮ้ยจะเปึ๊บปึ๊บเพลงดาบล่องนภาเพลงดาบล่องนภาเฮ้ยจะ
Girafa celeste.
เฮ้ยจะได้เราจะได้เราน้องน้องน้องจิราฟเข้าบ้าน พี่เข้าบ้านพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเข้าบ้านพี่เข้าบ้านพี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายย้ายขอย้ายตำแหน่งน้องเขาก่อนนะผม
Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste. Borbaloni luli loli.
นี่ขอย้ายตำแหน่งน้องเขาก่อนเอาไว้ในในนะผมไว้ข้างในอ่าเพื่อความปลอดภัยโอ้เดี๋ยวมันจะมันจะโดนตี อะไรเยอะแยะอะไรปานนี้ เดี๋ยวจีราวางไว้ข้างในนะผมอ่ะ วางไว้ข้างใน จะเปิบเปิบนี่เขาจะได้แบบขโมยยากๆเพลงดาบล่องนภานี่
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
เพลงดาบล่องนภา เพลงดาบล่องนภา
Bombardiro crocodilo.
อุ้ย
Bombardiro crocodilo.
เพลงดาบล่องนภานี่นี่บอมบดิโลคอคดิโลบอมบดิโลคอคดิโล
Crocodilo. Cavallo virtuoso.
ขอได้ขอได้บอมบดิโลคอคดิโล
Cavallo virtuoso.
สามตัวพัฒนาไปเป็นจระเข้จิ๋ว
Cavallo virtuoso. Bombardiro crocodilo.
อุ้ยได้ได้ได้ไปเนี่ย
Bombardiro crocodilo.
เจอเพลงดาบนะจึ๊กปึ๊บปึ๊บนี่เพลงดาบมั่วผมนี่สามตัวเป็นจระเข้จิ๋วผมอ่ะท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้จะเริ่มปึ๊บนี่
Liri lillari la.
บอมบดิโลคอคดิโลบอมบดิโลคอคดิโลเฮ้ยจะปัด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 โอ้ยได้สามตัวเดี๋ยวเราจะเอาไปต่อแถวแล้วก็ล่อนขึ้นฟ้าแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็กลายเป็นจระเข้จิ๋วนะผม อุ้ยอุ้ยโอ้โหทาราเลโลทาราล่าตัวจิ๋วโอ้โหผมยังไม่เคยได้เลยเนี่ยระหว่างที่เขากำลังสนใจทาราเลโลทาราล่าจิ๋วเนี่ย บ้านหลังนี้ มีน้องจีราฟแตงโมครับผมประมาณหกสิบวิอ่ะเดี๋ยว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 ต้องชั่งน้ำหนักแล้วผมว่าเราจะเอาบ้านไหนก่อนถ้าเขาแบบกำลังใส่นัวกันตรงนู้นเราจะมา เราจะมาเลาะ เลาะเอาตรงนี้นะผมอ่ะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนนู้นได้ทาราเลโลทาราจิ๋วครับผมตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะโอ้โหมันเอาไปได้ไงเนี่ยโปรแล้ววะเนี่ย เจ้าของเขา
Orangutini ananassi.
ไม่รู้ผมเจ้าของเขาไหนใส่มั่วไปเลยอ่ะใส่มั่วไปเลย ใส่มั่วเลยใช้พลังทั้งหมดที่มี ลุย
Girafa celeste.
จีลาฟาซิเลสเตเลาะข้างหลังเนี่ยเลาะมาข้างหลังนี่ เลาะข้างหลังนี่ แล้วก็ดูท่าทีมีใครมาหรือเปล่ามีใครมาหรือเปล่า ใครมาหรือเปล่า ไม่มีหรอกไปลุยลงไปเลย ลงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หรือเปล่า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 เฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงเฮ้ยมันโอ้โห โอ้โหในที่สุดก็ได้ครับผมนี่น้องจีราฟแตงโม เดี๋ยววางพึ่งก่อนการบ้านก่อนการบ้านก่อน อ่าย้ายตำแหน่งน้องเขา ย้ายตำแหน่งน้องเขาเอาไว้ตรงนี้อุ้ยบอมบริโลคอคดิโลผมหายไปหนึ่งตัว <laughs> บอมบริโลคอคดิโลผมหายไปหนึ่งตัวหายไปได้ยังไงนี้บ้านหลังนี้มาใหม่ไก่เทอร์โบนี่มาใหม่ไก่เทอร์โบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ไก่เทอร์โบครับผม
Tralalelo tralala.
อุ้ย ทาราเรโรทาราล่ามาครับผม ทาราเรโรทาราล่ามาเดี๋ยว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 ทำไมกดซื้อมาได้ดิ ทาราเรโรทาราล่าวางพึ่งไว้วางพึ่งไว้จะมีน้องเข้ามาผมวางป้อมปืนไว้ก่อน
Tralalelo tralala.
มันจะมีน้องเข้ามา
Tralalelo tralala.
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
Tralalelo tralala.
เฮ้ยน้องเดี๋ยวขอขอจะไปแล้ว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 นิดเดียวอะไรเล่า
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
บินซื้อบินซื้อฉบฉบซื้อฉบซื้อ
Tralalelo tralala.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหใช้เพลงดาบล่องนภาอย่างเดียวเพลงดาบล่องนภาอย่างเดียวเพลงดาบล่องนภาอย่างเดียว เพลงดาบล่องนภาอย่างเดียว มามาใครมาโดนเมดูซ่าแน่นอนโดนเมดูซ่าแน่นอนเฮ้ยทำไม ผลงานของเราเนี่ยสี่ตัวเดี๋ยวผมจะไปแจกน้องๆแฟนคลับนะผมแต่ขอเอาไปเก็บก่อนทำไมเอาไปเก็บเนี่ยเดี๋ยวมันหายแน่นอน <laughs> เอาไปเก็บก่อนนะครับผมอาบอมบอเดโลคอโคเดโลครับผมอยู่ชั้นสองอ่าโอ้โหชื่อไม่เป็นมงคลเลยเนี่ย <laughs> เจ้าของบ้านชื่อไม่เป็นมงคลเลยเนี่ย ไปเลยไปเลยครับผม เก้าผมเก้าเขาเขาน่าจะคนนี้แหละ บอมบอเดโลคอโคเดโลผมขาดอีกตัวหนึ่งครับผม
Bombardiro crocodilo.
ขาดอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเปิดไปเลยบอมบอเดโลคอโคเดโลสามตัวได้จระเข้จิ๋วเปิดเปิดเปิด อ่าบ้านหลังนี้ ที โอ เอ นี่ โอ้เขาขายสีด้วยเนี่ย ที โอ เอ เนี่ย ประมาณยี่สิบห้าวิผมโอ้มีนกปากยาวด้วย นกปากยาว เขาใส่เสื้อเบนเทนหรือเปล่าไม่ใส่เสื้อเบนเทนนะ แล้วก็วางพึ่งไว้ผมวางพึ่งไว้ วางพึ่งสิโอ้วางพึ่งไม่ได้ผม เป็นไรไม่รู้วางพึ่งไม่ได้อะเจลเข้าไปก่อน แลกดอโอเค นกปากยาว นกปากยาวไปละนกปากยาวไม่เลยบอกโอ้โหไกลเหมือนกันเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย
Tucanno bananno.
หรือจะปะกระปะกระปะได้หรือเปล่าจะปะกระปะกระปุ๊บปุ๊บหรือเปล่าไม่ได้ปะตึ๊บปุ๊บปุ๊บอย่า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 เราเรา ได้แล้วนกปากยาวเดี๋ยวย้ายย้ายตำแหน่งก่อน ได้คำมาอยู่ลึกๆนะผมอ่าจะได้ขโมยขโมยยากๆนะพูดติดขัดๆละตื่นเต้นอ่าจระเข้จิ๋ว จระเข้จิ๋วอีกประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดวินะผม บ้านเขาเออเจ้าของบ้านคือคนไหนเอ่ยอ่าเจ้าของบ้านคือคนตัวเขียวๆคนนี้นะอ่าเมื่อกี้เขาไปยกบ้านผมอยู่นี่คนนี้คนนี้เลย นี่เลย คนตัวเขียวๆจระเข้จิ๋วเอาเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกัน สิบวิละสิบวิวางพึ่งวางพึ่งไว้ วางพึ่งไว้ เจ้าของเขาตัวสีเขียวนะผม อ่าตัวนี้ inverse เอาน้องโอ้โหน้องเอ้ย ตายละ
Los Crocodilitos.
Los Crocodilitos เดี๋ยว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 โอ้โหมันอีลุงตุงนางกันนี่ โอ้จะทันวะนี่จะทันหรือเปล่า
Los Crocodilitos.
Los Crocodilitos มันจะจุกจุกจุกมันจึ๊บจึ๊บมันจุกแล้วมันจึ๊บด้วยได้หรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าวะโอ้ โอ้โหจระเข้จิ๋ว ได้มายังไงนี่อ่าเอาวางเอาวางเอาวางไว้ข้างในครับผม จึ๊บนี้อ่าบ้านจระเข้จิ๋วอีกประมาณสี่สิบห้าวินะอุ้ยน้องใจเย็นน้องใจเย็นสี่สิบห้าวิบ้านผมล่ะ บ้านผมอีกยี่สิบวินะผมจะเลื่อมกันประมาณสิบวินะผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Giraffa celeste. Giraffa celeste.
ทิ้งทิ้งร่างแยกไว้ก่อนล็อกบ้านตัวเองเสร็จแล้วเราจะ swap มานะผม
Giraffa celeste.
วิจิราฟาซิเลสเต้ก็เกิดโอ้โหอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหคนเดือจิราฟาซิเลสเต้ไปแล้ว โอ้โหบ้านต้องก็ต้องล็อกนะผมโอ้โหคนนี้ใช้โปรอีกโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โปรคนนี้ใช้โปรคนนี้ใช้โปรเดี๋ยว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 ไอตัวสีเขียวใช้โปรเดี๋ยวก่อน สลับสลับสลับ ตัวสีเขียวตัวสีเขีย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 ว มันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วไปละลอสโคโคนิลิโตสมันโดนแล้วผมมันโดนแล้ว
Los crocodilitos.
<laughs> มาใช้โปรแล้วผมมาใช้โปรมาใช้โปรนะ โอ้โปรหรือจะสู้แอดมินจิราฟาซิเลสเต้อยู่ชั้นสามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเร่งมือเราต้องเร่งมือ จิราฟาซิเลสเต้อยู่ชั้นสามนี้ เข้าไปเลยครับผมเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย มาสิบห้าวินะผมประมาณสิบห้าสิบสามละสิบละ วางพึ่งไว้ก่อนเจ้าของเขาน่าจะคนนี้แหละ อ่ะใส่ไปสองสถานะครับผม ใส่ไปสองสถานะ
Giraffa celeste.
ใส่ไปสองสถานะก็พอ เปิดเปิด จิราฟาซิเลสเตจิราฟาซิเลสเตเฮ้ยจะปะกึบเฮ้ยจะปะกึบปะเดปะ เราจะมาสาธิตการปล่อยเครื่องบินบอมบาเดโลคอคอเดโลเพื่อให้ได้น้องจระเข้จิ๋วนะครับผมอ่าอย่างแรกคือให้น้องเขาเนี่ยหันหน้าไปทางประตูตรงนู้นแล้วก็อยู่บนถนนสีแดงแล้วก็เรียงกันเป็นแนวตรงให้ช่องว่างพอดีพอดีสวยงามนะครับผมอ่าแบบนี้เลยโดยตำแหน่งที่ผมสาธิตเนี่ยจะอยู่ใกล้ทางออกของพวกน้อง brainrot นะครับผมอ่าผมจะเป็นหัวแถวอ่าให้ช่องว่างพอดีพอดีเรียงกันแบบสวยงามเป็นแนวตรงนะผมอ่ะจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าอ่ามาแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว ออกทะยานออกทะยานหรือเปล่าออกทะยานฟิว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วก็น้องจระเข้จิ๋วมาหรือเปล่านี่
Los crocodilitos.
น้องจระเข้จิ๋วมาแล้วครับผมอ่าแล้วก็ซื้อน้องเขาเลยผมนี่จึ๊บปึ๊บปึ๊บและนี่ก็คือกิจกรรมอัปเดตในช่วงตีสองนะผม
Los crocodili.
<laughs> ผมง่วงแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่านะผมนอนดึกขนาดนี้อุ้ย อุ้ยเอ็กซ์เพรสโซนาซินโยราแบบ candy ผมโอ้ย เอ็กซ์เพรสโซนาซินโยราแบบ candy โอ้โหเอ็กซ์เพรสโซนาซินโยราแบบ candy นี่โอ้ยอันเดี๋ยวผมจะข้ามคอนเสิร์ตนี้ไปก่อนนะเพราะว่าน้องบางคนเนี่ยเขาแพ้แสงนะผมเขาจะแจกแมงมุมแล้วผมแมงมุมแมงอุ้ยแมงมุมโอ้โหเนี่ยเนี่ยแมงมุมมาจริงเลยเนี่ยอุ้ยแมงมุมแมงมุมอุ้ยอุ้ยปูตีปูตี
Espresso signora.
เจ้าปึ๊บปึ๊บนี่น้องแมงมุมครับผมดูสิผมเพิ่งเคยได้นะแมงมุมเนี่ยโอ้ยแมงมุมแบบลาวาครับผมอ่าเขาบอกว่าเขาจะแจกลาวากาสตูโนสตูนิตาหรือเปล่า
La vacca Saturno Saturnita.
โอ้ อุ้ยมาจริงด้วยโอ้โหโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำมาเลยผม ลาวากาสตูโนสตูนิต้านะครับผม เข้าไปเลยเข้าไปเลย จุ๊บนี่ อยู่ชั้นสองแล้วว่ะอยู่ชั้นสองแล้วว่ะนี่ โอ้โหได้เยอะมากเนี่ยเอ็กซ์เพรสโซนาซินโยราแมงมุมทาราเลโลแล้วก็ลาวากาสตูโนสตูนิต้าอ่าวันนี้สนุกหรือเปล่ากับการดูการ Steal Brainrot นะครับผมผมก็เลยจะเอาน้องจระเข้จิ๋วเนี่ยไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับนะครับผมนี่ไปแจกนะผมไปแจก จุ๊บนี่ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยตัวเบิ่มๆของเรานี่ลาวากาสตูโนสตูนิต้าเราก็จะเอาไปแจกเหมือนกันนะครับผม ไปเลยจุ๊บนี่ ทาราเลโลทาราล่ามาโอ้โหน้องได้ทาราเลโลทาราล่าเพิ่มกันนะครับผม
Tralalelo tralala.
ได้ทาราเลโลทาราล่าเพิ่มกันอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่าวันนี้เราจะมาแจก brainrot ให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมนี่น้องไทเทล แต่งตัวเหมือนกับผมเลยนะโอ๊ยโอ๊ยน้องน้องโอ๊ยตีพี่ทำไมเนี่ยเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวินะผมอ่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดูกันว่าใครจะได้ลาวากาสตูโนสตูนิตาตัวนี้กันนะครับผมโอ้โหใครจะได้ไปกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลากลากลากพี่ไปไหนได้เดี๋ยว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 ลากพี่ไปไหนโอ้โห โอ้โหบ้านร้องหลังนี้โอ้โหสุดยอดเลยน้อง โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยโอ้โหอลังการระวังล็อกล็อกบ้านดีๆนะครับน้องสิบเก้าโอ้ยน้องไทเทลโอ้น้องไทเทลตีพี่ทำไมเนี่ยสิบเก้าเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ สี่สาม สองหนึ่งเอาลุยไปเลยเอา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 แล้วโอ้โหโอ้โหเราว่ากัสตูโนสตูนิตาตัวเดียวเลย น้องมันมีเต็มบ้านเลยเนี่ยน้องโอ้โหเป็นรูมกันตัวเดียวเอาเอาแล้วเอาเอาเอา เอาโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เอาเอาตัวเดียว น้อง น้องเอ้ยอ่าน้องคนนี้นะผมอุ้ยอุ้ย lucky block lucky block น้องไทเทลนะผมอุ้ยน้องไทเทลโดนน้องไทเทลโดนไปแล้วไปแล้วน้องคนนู้นน้องคนนู้นลาวากัสตูโนสตูนิตาโอ้โหโดนเหมือนกันนะวะไปแล้ว lucky block lucky block lucky block อู้อู้ไปแล้วไปแล้วลาวากัสตูโนสตูนิตาไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องคนนี้น้องคนนี้อุ้ยเชิงดีเชิงดีเชิงดีดู ไก่เทอร์โบไก่เทอร์โบละละไก่เทอร์โบไก่เทอร์โบโอ้โหเชิงดีเชิงดีน้องคนนี้เชิงดีเชิงดีเฮ้ยจะไปไปเลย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 นี่ได้สองตัวแล้วเอาลาวากัสตูโนสตูนิตาตัวเร็วเลยเอาเอา โอ้โหอุ้ยแล้วแล้วเสือเลมอนเสือเลมอนโอ้โหน้องคนนี้น้องคนนี้นี่น้องคนนี้โอ้โหอะไรนะอะไรนะ น้องคนนี้เสือเลมอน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 ตรงนี้ <laughs> ได้ไปสามตัวแล้วเราทาราเลโลทาราล่าอ่าน้องคนนี้ได้ทาราเลโลทาราล่านะครับผมอุดินดินดินโอ้โหโดนสกัดโดนสกัดดาวรุ่งอุ้ยอุ้ยโอ้โห แบ่งกันแบ่งกันมีเยอะมีเยอะ โอ้โหแบ่งกันแบ่งกันมีเยอะอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอ่าน้องคนนี้ได้จระเข้จิ๋วแล้วเหรอ อ้อมาจากข้างหลังแล้วเหรออ่าหลบสงครามอะไรอย่างเงี้ยจึ๊บนี่นะ อ่าจระเข้จิ๋วอุ้ยน้องคนนู้นได้ลาวากัสตูโนสตูนิต้านะครับผมโอ้โหยินดีกับน้องด้วยนะครับผมนี่คนนี้เลยนะครับผมอ่าสุดยอดมาเลยน้องเหมือนศึกนี้จะยาวนาน <laughs> ให้น้องๆเขาสู้กันไปก่อนนะหว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวลาไปทานข้าวก่อนว่าผมหิวแล้วแล้วเจอกันบ๊ายบายแล้วเจอกัน